Celui-là, j'avais pas regardé, je vois pas. C'est entre, entre les, les, les piquants, il n'y a pas de tic. Hein.
<laughs> สามีสวัสดีค่ะสะบัดมาสะบัดกลับแฟ่ๆเฮาก็มีหนามแม่นบ่สามี สามี
Pour l'instant, tu passes à la télé.
สวัสดีค่ะสามี
Hein. Pour l'instant, tous les moi.
<laughs> น้องมีสามีก็หัวขวนตัวใหญ่กินได้บ่ครับบ่เคยกินจักเที่ยเดะแต่ว่าคนอิสราเอลเขากินเดะ ขอบคุณเด้อ
En Israël, on les mange?
Ça va partout, même les manouches les mangent. Hein.
ไว้ใส่หม้อง
J'ai envoyé que ce sont mes copains, ça se mange parce
พี่มีของ
En
qu'ils disent que l'autre
เจ้าข้อย
plus, celui-là, en plus,
manger.
บ่ฮู้จ้า
celui-là, il est bien noir, hein, donc. euh,
ของเจ้าข้อยบ่ฮู้จ้าคือบางซั้นสามี
Ça s'apprivoise.
นี่
Ouais, mais jeune, là, là, il est trop gros, là.
นี่นะมันมึงมันเหลนเป็นนางอายมันหลีเด้
Ouais, c'est un petit, c'est un petit museau.
นี่ลูกม้าสวัสดีค่ะลูกมันมาเบิ่งหนูหนามลูกมัดเคยเห็นหนูหนามบ่นี่ เห็นหนูหนามบ่น้องเมลานี่ไปขุบมาอยู่สวนมันหนาหอนออกมากินของ ของข่อยบ่มีเจ้าบ่มีหนามแม่นบ่น้องอบตเสือจากสาวมีเนาะสวัสดีครับลูกมาจากเสือแซ่บบ่สามีจะไปกินข้าวมื้อนั้นมื้อครบรอบอะเจ้าได้เต้นบ่ปีนี้มันมันน้องตะออกมา สวัสดีลุงมาจากพ่อเสือเด้อหาหยังลูกหาเห็บติกหาเห็บเด้อหาติ๊กเด้อมีบ่หาเห็บให้มันแต่เก่าเคยมันมีมีเห็บกินมันเด้โอ้ยหายใจแวบแวบคือหมากทุเรียนบ่
Hmm.
<laughs> แซ่บจ้า
Hein?
เอ้าอุ๊ยอุ๊ยนี่เสือเสือ
Papa?
เสือเอาหนเอาหนาวมาแล้วเสือเออ
Mmh.
เอาแล้วเริ่มแล้วเจ้าน้อยสิแลนคุลุนคุลุนได้บ่นี่หลังบ้านข่อยก็มีเห็น ไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Oh, ça y est, c'est sorti. <laughs>
มาแล้วอืมนี่หนาวก็ได้สิหน้าแล้วแม่นคือหนูสิงตาสวด <laughs> คือหนูสิงตาสวดพุ่นน่ะ
Oh,
มากันถ่ายรูปเอ้า
tu peux montrer?
เอ้าหนูสิงตาสวดไปแล้วว้ายว้ายสิไป ไส
Il est trop mignon.
อืมแม่อยู่พีนเดินไปหลังบ้านเพื่อนบ้านบางครั้งก็มาเดินเล่นหลังบ้านข่อยแม่นมันมาหากินมันมันหาปองออกมันหาปองออกเอามันสีสีคือหนูน้ำแต่เนาะบัดนี้ ขอบคุณเด้อลูกหมาดขอบคุณเสียเป็นตาหักเนาะค่ะแม่นเป็นตาหักก็เอามันมาเล่นตัวเสียขอบคุณนั่นสามีขอบคุณพี่อยู่พี่เนาะขอบคุณไว้ควันพุ่นน่ะพุ่นน่ะมึงหนามันคือหนูล่ะหลายเนาะเนาะสา เออ
Non, dis donc, il est mignon, regardez, regarde.
สามีเนาะอยู่นี่มันหลายเนาะสิลงแล้วเตะขอคุ้มไว้ก่อนหาข่อยลงกะทันหันพอบตได้ใบแดง เจ๊ป้าแหวงก็มาลูก
Hein?
เจ๊มาเบิ่งหนูน้ำเจ๊เจ๊ป้าแหวงป้าแหวงมาป้าป้า
Ouais.
เย่ป้าแหวง
Mm.
หนูน้ำ
Moi, c'est important, il y a ils sont dedans. Hein.
<laughs> คือขอบคุณไว้แต่
Elle va pas pas bien à quelle heure il est? quatorze, trois, quatre heures du matin, elle dort pas, là.
ป้าแหวงบ่ทันนอนแต่พะนะ <laughs> คือขอบคุณไว้แต่ ขอบคุณล่วงหน้า
Bon, il se cache comme il peut, je cache la tête.
พ่อแม่ป้าพ่อแม่ป้ามาพ่อแม่ป้ามาพะนะ <laughs> น่าคือหนูผูกแม่นบ่หลีแล้วนี่ลูกมัด <laughs> เอาคือหลีอยู่หั่นล่ะเอาออกมาแต่แม่น่าคือหนูผูกอ่ะอืมป้าแหวงสวัสดีครับแม่ป้าสวัสดีครับหึมึงแต่หักเด้มันมีหนามเด้นี่เจ๊
Tu veux que je porte un peu pour le bouger?
<laughs>
Si tu veux, j'ai pas si tu veux pas qu'il se perde.
ข่อยเพิ่งถึงบ้านเพิ่งเลิกงานแม่นบ่สามี
Tu viens, Harrison? Allez, viens.
จะเพิ่งฮอดบ้านติ
Tu piques pas? Allez, viens, tu viens?
ป๊าป๊า จิบอกกำซะ
Bien essayer, ouais.